คงจะดีไม่น้อยนะครับ ถ้าเรามีตัวแปะน้ำที่ buff damage ได้ heal ได้ แถมน่ารักในคนเดียวกัน และคนคนนั้นก็คือน้องฟูริน่านั่นเอง ซึ่งผมนะครับก็ได้ test น้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครเนี่ยยังไม่ค่อยเข้าใจว่าน้องเล่นยังไง จะปั้นไปทางไหนดี ก็เดี๋ยวมาเม้ามอยกันเลยครับ ข้อมูลทั้งหมดเป็นเพียงประสบการณ์และการวิเคราะห์ข้อมูลเบื้องต้นนะครับผม อาจคลาดเคลื่อนหรือไม่ถูกบ้าง อันนี้สามารถแนะนำได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ อย่าด่ากันก็พอเด้อ ฟูริน่าเดอฟองเตงหรือเทพแห่งน้ำนะครับ เป็นตัวละคร support sup DPS โดยตัวน้องเองนะครับจะมี mechanic เจ๋งๆนะครับ อย่างการเปลี่ยนโหมดพลังปฐมภูมิ ที่ทำ damage แล้วก็ heal ได้ในตัวเดียว และแถมยังช่วยแก้ puzzle ได้ดีในฟอนเตนด้วยนะครับ รวมไปถึงการ buff จาก ulti ที่ยากจะหาใครมาแทนได้ ก็ต้องบอกว่ามีติด ID ไว้เนี่ยมีประโยชน์แน่นอน อย่างแรกแล้วก็มาทำความเข้าใจ skill กันคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับสำหรับโจมตีปกติเนี่ยการชาร์จโจมตีของน้องจะเหมือนเป็นการเปลี่ยนโหมดจากสสารเป็นวิญญาณได้นะครับทำให้เราเนี่ยสามารถแก้ puzzle ในฟอนเทนได้สะดวกมากๆ และ mechanic นี้นะครับยังส่งผลไปที่ skill E ซึ่ง skill นี้เนี่ยจะเป็นการเสกบรรดาแก๊งซีฟู้ดเล็กๆน้อยๆเนี่ยมาช่วยตีแล้วก็ช่วย heal นะครับตามโหมดเนาะโดยในโหมดสสารนะครับจะเป็นการเสกซีฟู้ด3ตัวมาช่วยแปะน้ำแล้วก็ทำ damage นั่นเอง และในระหว่างนั้นนะครับก็จะทำการลดเลือดตัวละครในทีมเราไปเรื่อยๆจนถึง 50%นะส่วนในโหมดวิญญาณนะครับจะเป็นการเสกเสา heal 1ต้นนะครับก็ heal ครับไม่มีอะไรมากเนาะ โดยทั้งสองโหมดนี้เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนไปมาได้ตลอดเวลานะครับผ่านการชาร์จโจมตีนั่นเอง และที่สำคัญที่สุดนะครับ skill E เนี่ยจะทำให้น้องเดินบนน้ำได้ตลอดเวลา ถ้าเรากด skill ทุกครั้งนะครับ เพราะว่าระยะเวลา skill นะครับมันนานกว่า cooldown เนาะก็เดินสวยๆเรื่อยๆไปเลย ส่วน skill ulti นะครับจะเป็นการ buff damage แล้วก็ buff การรักษาให้กับทีม โดยจะขึ้นอยู่กับแต้ม Fanfare ที่จะเริ่มนับตอนกด skill นี้นั่นเอง และ Fanfare มาทำงานยังไง Fanfare เนี่ยมันจะเริ่มนับจากทุกการขยับของเลือดในทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นการลดหรือการเพิ่มการ heal การถูกตี ถูกนับเป็นแต้ม Fanfare ทั้งหมดเลย โดยมันจะตันที่ 300 แต้มใน C0 นะครับ แล้วเราถามว่าจะรู้ได้ไงว่ามันเต็มนะครับผม เอาดูคร่าวๆก็คือ ถ้าจอเราเนี่ยฟองมันเริ่มเยอะ มีตัวดุกดิกดุกดิกด้านล่างจนเต็มนะครับ แล้วก็มีคลื่นวาบจอแบบนี้ก็ถือว่าเต็มแล้วเนาะ อันนี้ไม่ต้องซีเรียสนะครับว่ามันต้องเต็มตลอดนะครับผม เพราะว่ามันจะเต็มหรือไม่เต็มเนี่ย มันก็มา buff damage ให้กับทีมอยู่ดีเนาะ เล่นได้สนุกดีกว่านะครับ แล้วขอเสริมอีกนิดว่า buff damage ของน้องอันเนี้ยทุกตัวละครสามารถใช้ได้ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าคุณจะสเกลเลือด สเกลโจมตี สเกลป้องกันหรืออะไรก็ตามแต่ ใช้ได้หมดเลย แรงขึ้นหมด เป็นโคตร buff all around เลย มาที่ Passive กันบ้างนะครับ ตัว Passive แรกเนี่ย ถ้ามีตัว heal ตัวอื่นนะครับที่ไม่ใช่ฟูริน่าทำการ heal แล้วมันล้น Passive นี้เนี่ยจะช่วยเอา heal ที่ล้นเนี่ยไป heal ตัวอื่นในทีมที่ไม่ได้อยู่บนสนามนั่นเอง ก็เป็น Passive ที่ช่วย heal นะครับสำหรับ Passive ที่ 2 ก็คือการ buff damage แล้วก็ buff การ heal ให้กับแก๊งซีฟู้ดตาม Max HP ของฟูริน่าเอง ซึ่งเรานะครับจะได้รับประโยชน์จาก Passive นี้ไปเต็มๆ เมื่อ Max HP ของฟูริน่านะครับอยู่ที่ 40,000 ขึ้นไป และ passive สุดท้ายก็คือการลด cooldown สกิลใต้น้ำลง 30% ถ้าถามว่าสกิลอะไรก็ไอพวกปลากระเบนพวกปูแมงกะพรุน blah blah นั่นแหละลดหมดเลย สำหรับการอัพสกิลนะครับให้อัพ E กับ Q ตีคู่กันมาได้เลยเนาะได้ใช้หมด ส่วนโจมตีปกติเนี่ยปล่อยร้างก็ได้นะครับนอกจากว่าคุณจะกด C6 นะแต่ถ้าอวยนะครับก็อัพให้หมดเลยเนาะจะสนทำไมล่ะ เรื่องของกลุ่มดาวสำหรับ C1 เนี่ยก็คือตอนที่เรากด ulti นะครับเราจะได้รับ Fanfare มาเลย150 แต้มเนาะ แล้วก็เพิ่ม cap Fanfare จาก 300 เนี่ยให้เป็น 400 รวมๆก็คือ buff ได้เยอะขึ้นนั่นแหละต่อมา C2 นะครับถ้าเอาคร่าวๆก็คือมันจะทำให้แต้ม Fanfare ของเราเนี่ยเต็มไวมากๆแล้วก็เอาแต้มที่เกินไปนะครับมาเพิ่ม Max HP ให้น้องอีกก็ต้องบอกว่าเป็นกลุ่มดาวที่ดีและคุ้มมากเลยอันนี้ C3 เพิ่มเลสกิล ulti C4 อันนี้คือแก๊งซีฟู้ดเนี่ยจะมาช่วยเรื่อง gen พลังงานนะครับก็น้องจะไม่มีปัญหาเรื่องพลังงานอีกต่อไปใน C นี้ C5 เพิ่มเลสกิล E และสุดท้ายนะครับ C6 ตอนที่เราเสกแก๊งซีฟู้ดออกมาเนี่ยดาบของน้องนะครับจะเคลือบน้ำเป็นเวลา10วิเนาะทำให้ตีเป็นน้ำแล้วก็ยังมีเอฟเฟกต์ที่เกิดต่างกันไปนะครับตามพลังสสารกับวิญญาณโดยในโหมดชุดดำหรือว่าโหมดสสารนะครับจะทำให้น้องเนี่ย heal ตัวละครทั้งหมดในทีมโดยในโหมดชุดขาวนะครับหรือวิญญาณจะทำให้น้องเนี่ยตีปกติแรงขึ้นและจะลดเลือดเพื่อนไปด้วยนะครับจะถือว่าเป็นการเอาจุดเด่นของทั้งสองโหมดมารวมกันเลยสำหรับกลุ่มดาวที่น่าสนใจนะครับผมมองว่า C2 เนี่ยเป็นกลุ่มดาวที่ดีแล้วก็คุ้มมากๆถ้ามีงบก็ควรเปิดเอาไว้เนาะ แต่สำหรับคนงบน้อยอย่างผมเนี่ยผมว่า C0 ก็ดีมากพอแล้วนะครับมันเป็นตัว buff ที่หาใครเทียบยากแล้ว ส่วน C ที่เหลือเนี่ยก็แล้วแต่แรงศรัทธานะครับผมฉะนั้นเนี่ยก็ตามงบเลยเด้อ แล้วน้องใส่อาวุธไหนได้บ้างนะครับก็ต้องบอกว่าที่ดีที่สุดสำหรับน้องเนี่ยก็ต้องเป็นประจำตัวอยู่แล้วนะครับถ้าอวยก็จัดได้เลยตู้นี้เนาะ รองลงมาเนี่ยจะเป็นตัวของดาบเจดนะครับอันนี้ทำให้เราปั้น stat ได้ง่ายมากนะครับได้ทั้งคีได้ทั้งเลือดนะครับไม่วุ่นวาย ถัดมาถ้าใครเป็นผู้เล่นเก่านะครับดาบ Feathering Design จาก 1.2 เนี่ย ก็โหดไม่แพ้ประจำตัวเลยนะครับดีมากๆแล้วนะครับอันนี้ก็คือถือว่าเป็น best ของ 4 ดาวเลยและถ้าใครไม่ทันกิจนั้นนะครับผมตัวของฟาโวก็ใช้งานได้ดีเหมือนดั่งวันวานหมดปัญหาเรื่องพลังงานเลยครับอันนี้ ส่วนสายเติมก็ใช้เป็นดาบ BP ใหม่โลดดีแบบไม่ต้องสืบเลย สุดท้ายสำหรับสายฟรีนะครับผมแนะนำให้ใช้ตัวท่อแป๊บซาโบที่ได้จากการตกปลานะครับก็ไปตกปลากันด้วยเด้ออันนี้ก็คือเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับสายฟรีแล้วนะครับเพราะว่านอกจากออฟจะดีกับน้องแล้วเนี่ยยังหาง่ายอีกด้วยนะซึ่งทั้งหมดก็ตามตารางนี้แบบคร่าวๆนะครับผมรวมพวกดาบดีลูดาบอื่นๆที่ผมไม่ได้พูดถึงนะครับก็เช็คดูได้เลย สำหรับ Artifact นะครับผมก็ให้น้องเนี่ยใส่เป็น4 Golden เซตใหม่ได้เลยนะครับเพราะว่าน้องเนี่ยเข้ามาแค่กด EQ แล้วก็ออกนะครับทำให้เซตเนี่ยเหมาะมากๆแต่ถ้าใครยังคงเกลืออยู่นะครับก็ให้ยำได้ตามสะดวกเลยเนอะจะ2เลือด2 Golden อันนี้หรือว่า2เลือด2เลือด2เลือด2น้ำได้หมดเลย สำหรับ stat นะครับผมตัวหมวกเนี่ยให้เป็น crit rate crit dam นะครับก็ขาดอันไหนก็ใส่อันนั้น ตัวถ้วยเนี่ยถ้าหาใส่เป็น HP นะครับจะดีกว่าถ้วยน้ำนิดหน่อยนะครับแต่ถ้าใครยังหาดีๆไม่ได้เหมือนผมเนี่ยก็ใส่โบน้ำก็ได้เหมือนกันนะครับเอาที่ stat สวยก็พอ ส่วนตัวนาฬิกานะครับให้ใส่เป็นเลือดเหมือนกันเนาะหรือว่าถ้าใครมีปัญหาเรื่องพลังงานก็ใส่ ER ได้เช่นกัน สำหรับ stat รองนะครับให้เน้นไปที่เลือด crit rate crit dam แล้วก็ขอฟื้นฟูต่ำๆเลยที่ 160 เป็นต้นไปนะครับเพื่อให้วน ulti ทันเนาะ ก็ขอให้สู้กับดันเกลือๆนะครับ เรื่องของการจัดทีมนะครับต้องบอกว่าด้วยความที่น้องเนี่ยเป็น sup ธาตุน้ำนะครับทำให้น้องเนี่ยไปได้หลากหลายทีมมากๆเลยเนาะแต่ว่าน้องเนี่ยจะมีข้อสังเกตตรงที่น้องมักจะต้องพกพาตัวฮิวหมู่ติดตัวไปด้วยนะครับเพื่อ Fanfare มันเต็มวัยอันนี้ต้องพูดให้เห็นถึงข้อสังเกตก่อนนะครับจะได้เข้าใจว่าน้องเนี่ยมีเงื่อนไขยังไงเพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยก็คือจะเล่นยังไงก็แล้วแต่เลยนะครับเอาที่สนุกดีกว่าเนาะ ซึ่งในคลิปนี้ผมจะแนะนำทีมตัวอย่างสัก3ทีมแล้วกันนะครับจะได้ไม่ยาวเกิน สำหรับทีมแรกก็คือทีม Neuvillette Hyper Carry นะครับแหมสำหรับคนที่อยากเอามาเล่นกับ Neuvillette เนาะซึ่งทีมนี้เนี่ยจะเป็นการนำฟูริน่ามา buff พี่นิวโดยเฉพาะเลย ผู้ที่ได้เห็นอยู่นะครับผมใช้เป็นตัวพี่นิว จีน ฟูริน่าแล้วก็ฟิต โดยผมจะเริ่ม set up จากฟูริน่ากด E Q แล้วก็สลับให้จีน ulti นะครับแล้วก็นกฟิตเนาะ และจากนั้นนะครับก็ให้พี่นิวเริ่มบรรเลงได้เลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าแค่ set up เนี่ยบอสก็จะตายแหล่ไม่ตายแหล่อยู่แล้วเนาะแรงมากๆเลยทีมนี้คู่สร้างคู่สมจริงๆทีมต่อมานะครับจะเป็นทีมของ Freezing โดยที่ผมเนี่ยจะใช้เป็นอายากะ คาซึฮะฟูริน่าแล้วก็ชาลอตนะครับ วิธี set up นะครับจะเริ่มจากการแปะน้ำแข็งแล้วก็ลดต้านทานคาซึฮะฟูริน่า E Q แล้วก็สลับ ulti ชาลอตมา heal นะครับ จากนั้นเนี่ยให้อายากะจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบๆได้เลยในส่วนตรงนี้เนี่ยถ้าใครไม่มีคาซึฮะนะครับสามารถใช้เป็นซูโครสแทนได้ และถ้าใครไม่มีชาลอตเนี่ยก็ใช้เป็นจีนมาเป็นตัวฮิวหมูแทนแล้วก็เปลี่ยนไปใส่น้ำแข็งตัวอื่นแทนได้นะครับจะได้เป็น2น้ำแข็งเนาะ และทีมสุดท้ายนะครับคือทีมยาเอะ Hyperbloom โดยผมจะใช้เป็นยาเอะฟูริน่าเหยาเหยาแล้วก็นาฮิดะนะครับผมจะเริ่ม set up จากการวางเสายาเอะ นาฮิดะแปะไม้ จากนั้นให้ฟูริน่า EQ และสลับให้เหยาเหยา ulti heal และจบ rotation ด้วย ulti ยาเอะนะครับเป็นอันจบเลย ก็ต้องบอกว่าทีมนี้โคตรแรงโคตรซ่า อันนี้จริงเนี่ยไม่ต้องถึงกับตามนี้เป๊ะๆก็ได้นะครับสำหรับทั้ง3ทีมเพราะว่ามันมีแค่ฟูริน่าเนี่ยที่ต้องวน ulti ได้บ่อยๆถึงจะพอคุ้มนะครับ แต่ใดๆก็คือเล่นให้สนุกนะครับไม่ต้องซีเรียส มาที่การป้ายยาป้ายใจกันบ้างนะครับว่าทำไมเนี่ยเราถึงต้องอวยน้องด้วยนะครับ สำหรับใครนะครับที่ยังไม่อวยนะยังไม่ชอบน้องฟูริน่าก็มาเดี๋ยวผมจะโน้มน้าวเองคำเตือนนะครับต่อไปนี้มี spoil เนื้อเรื่องนะครับใครยังไม่เล่นครับแต่ถ้าใครไม่สนก็ดูต่อเลย ข้อแรกเลยคือน้องเป็นตัวที่มีสรรพคุณล้นเหลือมากๆ ในแง่ของ gameplay นะครับน้องเป็นตัว buff ที่หาใครเปรียบได้ยากมากๆนะครับเพราะว่าน้องเนี่ยเป็นตัว buff DMG ที่ทุกตัวใช้ได้นะครับทำให้ไปได้หลากหลายทีมเลย และที่สำคัญที่สุดนะครับสำหรับใครที่ชอบการสำรวจเนี่ยแต่ต้องข้ามน้ำบ่อยๆเอื่อยๆอะไรเงี้ยตัวน้องเนี่ยมาเพื่อช่วยคุณเลยนะครับผมเพราะน้องเนี่ยสามารถวิ่งบนน้ำได้ทุกที่ทุกเวลาไม่เหมือนปลาปลอมบางตัว ช่วยทุ่นเวลาการสำรวจไปได้เยอะเลยนะครับผมก็กดเลยจะรอเลยล่ะ ต่อมาข้อที่2นะครับจากเนื้อเรื่องล่าสุดอย่างบท 4 ฉาก 5 แล้วก็ quest ตำนานของน้อง ก็ทำให้เรารู้ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเนื้อแท้ของน้องเป็นเด็กดีแล้วก็น่ารักมากๆนะครับซึ่งหลายๆคนรวมถึงตัวผมด้วยนะครับอาจจะหมั่นไส้น้องตอนที่เจอกันแรกๆก็อย่าถือสาน้องเลยนะครับเพราะว่าน้องจำเป็นต้องทำจริงๆ น้องยอมเสียสละแล้วก็ยอม suffer มากว่า 500 ปี โดยไม่มีใครกอดน้องเลย ซึ่งซีนตอนน้องร้องไห้โดยไม่รู้ตัวเนี่ยทำผมแทบน้ำตาตกเลยนะ และตอนนี้นะครับเรามีโอกาสกอดน้องแล้วนะครับ คือการกดน้องมานั่นเอง ก็กดเถอะมอบกอดให้น้องกัน และข้อสุดท้ายนะครับสำหรับใครที่สะสมเทพอยู่ ก็อย่าพลาดที่จะกดน้องมานะครับ เพราะว่าถึงแม้เนื้อเรื่องเนี่ยน้องจะไม่ใช่เทพแล้ว แต่ด้าน gameplay และการออกแบบ ก็ยังคงคอนเซปต์เทพ sup ประจำธาตุอยู่ แถมน้องนะครับยังได้รับการยอมรับจากเทพอื่นในบทพูดอีกด้วยเนาะซึ่งน้องเนี่ยก็น่าจะได้มีบทดีๆ ให้ฮิวใจในอนาคตอีกเพียบ ไม่แน่ว่าอาจจะได้พลังคืนมาในอนาคตใครจะไปรู้ และนี่คือทั้งหมดของฟูริน่านะครับผม ใครชอบไม่ชอบยังไงก็อย่าลืมมาบอกกันด้วยนะ และช่วงนี้นะครับผมเริ่มย้ายไป stream ใน Twitch นะครับผม ใครอยากมาพูดคุยจอยๆ ก็เข้ามาพบปะกันได้ในไลฟ์เลยเด้อ สุดท้ายนะครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับ เห็นว่าเป็นประโยชน์เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับถ้าตัวไหนอีกเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้เลยเด้อ ขอให้ได้ตัวอวยกันทุกคนเลย และถ้าใครยังไม่อวยอีกเนี่ยก็มาเดี๋ยวผมจะ make you อวยเองนะ เดี๋ยวก่อน